สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในที่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับสลับในที่ในสูตรเก่านะต่อจากงวดที่แล้วเลยนะครับหรือท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนอ่ะผมคัดให้แล้วนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้ามาเป็น เอฟ ซี ตัวยงบ้านเขียวนะฮะคัดน้อยๆนิดๆนะรัฐบาลงวดที่แล้วก็ฟันล่างคู่เดียวเลยนะครับสอง ห้านะใครอยากเข้าไปรอรับก็เข้าไปนะก่อนที่จะนะครับเต็มซะก่อนนะครับมาดูนะฮะแนวทางของในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสามตัวนะสูตรสามตัวก็ในงวดที่แล้วนะครับก็ลงเป็นงวดแรกในสูตรนี้นะครับแล้วก็ก็ เข้าหลักหน่วยนะมาแค่หลักหน่วยพลิกกลับหัวเนาะให้ไปหก สองแต่มันเป็นเก้า สองนะครับแล้วก็มาดูในสูตรสองตัวล่างด้วยสูตรสองตัวล่างสูตรนี้งวดที่แล้วก็ลงเป็นงวดแรกนะครับเนาะอ่ะสถิติก็ย้อนหลังไปห้างวดนะลงงวดแรกปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะครับเนาะอ้าวก็นะครับมันก็มาไม่ได้ล่าง สี่แปดเนาะอ่ะก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะล่างนะครับนี่ มีในเด่นแปดนะฮะก็ผลออกไปในที่ได้สี่แปด ผิดไปตำแหน่งในหลักสิบเนาะอ่าผิดหลักสิบนะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็เอาสูตรสองตัวล่างกันก่อนนะสูตรสองตัวล่างก่อน นะเสียดายนะครับเนาะเป็นเป็นแปดกับเก้าเนาะเออนะครับ มาดูนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะหกตัวนะครับก็จะเป็นที่ในห้า สี่ สี่ แปดนะครับแล้วก็เก้า สอง ห้า สี่ สี่ แปดเนาะแล้วก็เก้า สองนะครับซึ่งก็ในสูตรนี้นะครับหาในที่หลักสิบหาในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะก็จะคูณด้วยเลขคงที่ห้ากับเก้า นะครับแล้วก็ในหลักพันจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักสิบ อ่าหลักหน่วยนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดนะคูณกันได้เท่าไหร่ก็จับ บวกด้วยเลขคงที่เจ็ดเหมือนกันกับในงวดก่อนนะครับแล้วก็ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้า เก้าเป็นสี่สิบ ห้า สี่ ห้าเป็นยี่สิบ แปด สองเป็นสิบหกนะครับจับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบอันนี้เป็นศูนย์นะหกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสาม สูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะได้สี่ หลักสิบนะฮะได้ในที่ได้สามแล้วก็สี่นะครับส่วนในที่ได้หลักหน่วยนะก็จะนำในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักแสนหลักพันห้ากับเก้าหลักร้อยสองกับห้า นะครับอืมแค่นี้เลยนะนะครับก็ห้าห้าเป็นยี่สิบห้า สี่ห้ายี่สิบเป็นศูนย์นะสี่เก้าเป็นสามสิบหก แปดสองเป็นสิบหกแปดห้าสี่สิบอ่ะไม่ต้องใส่ ก็ห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับหกก็จะเป็นที่ใน ในเจ็ดนะฮะได้เจ็ด ก็สูตรบวกเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มนะครับก็จะได้นะครับในที่ในอ่า สามสี่นะครับแล้วก็หกเจ็ดแปดนะหรือจะเน้นเอาแค่หลักหน่วยหกเจ็ดแปดนะครับเนาะสามสี่หกเจ็ดแปด สามสี่หก เจ็ดแปดนะผมว่าหกกับแปดนี่น่าน่าสนใจนะครับเนาะอืมก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในวันที่ยี่สิบหกในสูตรนี้นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับลงเป็นงวดแรกก็มาแค่ในตำแหน่งในที่ในหลักหน่วยนะก็คือมาแค่ในแปดแปดล่าง อืม แล้วในล่าสุดหรือจะเน้น หกเจ็ดแปดเนี่ยหรือจะเน้นในหลักหน่วยล่างนะครับ แต่งวดก่อนแปดกับเก้าก็มาเนาะหลักสิบ จับคู่นะครับจับคู่ในที่ในล่าสุดนะฮะก็จะได้นะครับในที่ สาม สามหกนะครับ สามเจ็ดแล้วก็สามแปด สี่หก สี่เจ็ดนะครับแล้วก็สี่แปดนะฮะ หกชุดนะหกชุดเท่านี้เลยนะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับหรือว่าจะออกเลขเดิมสี่แปดนะก็ใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะเคยออกอยู่สามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็หกสามมาสามหกอีกนะครับเนาะอ่ะก็หกชุดหกคู่เท่านั้นไม่มากไม่ไม้นะครับพอได้ลุ้นนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ในสูตรหกชุดนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในสูตรสามตัวนะอืมก็ลงงวดแรกไม่เข้านะก็ผลออกไปก็จะเป็นในที่ใน แปดเก้าสอง งวดก่อนเก้าหกสาม อืมมันก็เข้านะมันเป็นสูตรคำนวณด้านหลังนะครับพอลงปุ๊บงวดแรก ไม่เข้านะครับก็เข้าแค่ในตำแหน่งในหลักหน่วยก็คือสองนะครับในสูตรนี้ สูตรสามตัวบนนะฮะสูตรสามตัวบน ก็มาตามกันต่อแล้วกันนะครับหลักร้อยเนาะอ่าหลักร้อย หกกับเจ็ดหลักหน่วยหนึ่งกับสองนะครับก็เข้าแค่ ในหลักหน่วยนะครับแปด เก้าสองอ่ะงวดล่าสุดก็ไม่แน่นะครับอาจจะเข้าสามตัวก็ได้เด้อนะครับมาดูขั้นตอนนะครับวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะสูตรนี้นะฮะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับ ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ห้าสี่สี่แปดเก้าสองเนาะ เลขสวยนะแปดเก้าสอง ห้า สี่ สี่ แปด เก้า สอง ห้า สี่ สี่ แปด เก้า สอง นะครับก็หานะครับในที่ในหลักสิบเลยนะฮะ หาในหลักสิบนะครับอ่าหาในหลักร้อยสิอ่าไปหลักสิบซะแล้วนะฮะ หาในหลักร้อยนะครับก็จะนำในที่ในหลักสิบนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้ากับเก้านะครับ หลักหน่วยก็จะคูณด้วยห้ากับเก้าเนาะ แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สี่นะครับ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด ห้า สองเป็นสิบอ่ะเป็นศูนย์ สอง เก้าเป็นสิบแปด ห้าบวกกันกับหนึ่งก็จะเป็นที่หก หกบวกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกกับสี่ก็จะได้แปด หลักร้อยตัวเดียวเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในแปดนะครับส่วนในที่ในหลักสิบ ก็จะนำในหลักแสน นะครับหลักหมื่นหลักพัน หลักหน่วยนะครับสองกับห้า แปด ห้า สี่ สิบ สี่ เก้าเป็นสามสิบหก สี่ ห้าเป็นยี่สิบ สอง สองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบ จะบวกกันสี่กับหกบวกกันก็จะเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกลดแต้มไปก็จะได้เก้านะครับสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักพันก็จะคูณเก้านะครับหลักสิบคูณห้า หลักหน่วยก็จะคูณด้วยสามนะครับ สี่ เก้านะครับเป็นสามสิบหก สี่ เก้าเป็นสามสิบหกนะฮะเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สาม สองเป็นหก หกบวกกับหกนะครับเป็นสิบสอง สองบวกกันกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสามนะเพิ่มแต้มไปก็จะได้สี่ ได้ในล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้สูตรสามตัวนะครับแปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ นะครับ ก็ถ้าจับสามตัวนะครับก็จะได้นะครับในที่ในแปด แปด เก้า สาม แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม นะครับแล้วก็แปด ศูนย์ สี่นะครับ สี่ชุดเท่านี้เลยนะหรือจะ เน้นเอาหลักหน่วยอีกนะสามกับสี่นะครับ เออมันเก่าแต่หลักหน่วยอยู่บ่นะครับเนาะอ่ะก็ให้เข้ามาสองตัวตรงหรือสามตัวแล้วกันนะหรืออาจจะลองนำไปตัดนะซื้อล่างนะครับก็ในสูตรนะครับล่างนี่ก็มีในที่ในสามกับสี่นะอืมมีแปดด้วยเนาะ มีแปด มีสามมีสี่เหมือนกันเลยนะครับหรือจะเน้นๆสามกับสี่หรือเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ